สวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาส่งงานนะครับ สองลำนี้จะเป็นปืนศูนย์นะครับ เป็นรางอลูมิเนียมนะครับ ปืนศูนย์เต็มระบบเลยนะครับ ไกระฆังนะครับ ตัวนี้จะเป็น ลำแรกจะเป็นไม้พยุงนะครับ ลำที่สองจะเป็นไม้ประดู่นะครับ ก็รีวิวสองลำนะครับวันนี้ ลำอื่นยัง ประกอบไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับ รูปแบบงานก็ประมาณนี้นะครับ เป็นไกระฆังเซฟข้าง ไม้ประดู่ราคาจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย นะครับลำนี้ ส่วนไม้พยุงลำนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย นะครับ รางทำสีอโนไดซ์นะครับ นี่นะครับ เป็นไม้ พยุงนะครับ ก็ความยาวรางความยาวปีกระยะชัก ต้องการเท่าไหร่แจ้งได้นะครับ ก็เป็นงานสั่งทำนะครับ ถ้าปืนศูนย์แบบนี้งานสั่งทำก็ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ ตัวนี้จะเป็นลูกล็อกบนนะครับ เป็นไกระฆังล็อกบนนะครับ การสั่งจองก็คือแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้นะครับ ผมจัดลงคิวให้ การสั่งจองแบบนี้ไม่มีมัดจำนะครับ ถ้าเป็นรางไม้ จะมีมัดจำสามร้อยนะครับ ปืนศูนย์ รูปแบบทรงกำคอก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ไม้จะเป็นไม้บ้านเก่านะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สอง เก้า สี่ หก สอง ห้า เก้า เก้า เฟซบุ๊ก ผมจะชื่อวิษณุชาวเวียง ไอ ดี line แอท เก้า สอง เก้า ดับเบิลยู จี อาร์ อาร์ เอ็ม นะครับ ไอ ดี line อีกอันก็จะเป็น ศูนย์ เก้า ห้า ห้า ศูนย์ สอง หก สาม สาม แปด นะครับ จะทัก Facebook หรือว่าทัก ไลน์ หรือโทรมาก็ได้นะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รูปแบบงานก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็น งานอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับลำนี้ลูกค้าจะเอาเป็นปีกโรลเลอร์เปยนะครับ นี่นะครับ อีกลำนี้จะเป็นปีกค้างคาวนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ก็มีทั้งทรงกำคอกำคอล่องนิ้วแล้วก็มือสอดนะครับ ราคาเท่ากันทุกทรงนะครับ ลูกค้าต้องการแบบไหนก็แจ้งได้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่อง YouTube วิษณุชาวเวียงนะครับ สวัสดีครับ